คุณแม่ เป็นลูกหลานคนจีนที่เกิดในประเทศไทย มีอาชีพ ทำไร่อ้อยอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรี คุณแม่เป็นบุตรสาวคนโตของบ้าน จึงต้องทำงานตั้งแต่ เล็กๆ เวลาที่เจ้าหน้าที่อำเภอมาตรวจเช็คจำนวนเด็กที่ต้องเข้าเรียน คุณยายก็จะให้คุณแม่ไปหลบในตุ่มน้ำเพื่อจะได้ไม่ต้องไปเรียน คุณแม่จึงไม่มีความรู้และก็อ่านหนังสือไม่ออก เขียนหนังสือก็ไม่ได้ เมื่ออายุได้สิบแปดปี คุณแม่ก็แต่งงานกับคุณพ่อ ซึ่งเป็นชาวจีนที่เกิดในประเทศจีน แล้วก็อพยพหนีสงครามมา พร้อมกับคุณปู่เพียงสองคน เมื่อคุณแม่แต่งงานใหม่ๆก็มีอาชีพเย็บเสื้อโหล ส่วนคุณพ่อก็เป็นลูกจ้างโรงงานไม้ทำประตูหน้าต่าง คุณปู่เป็นคนหัวโบราณ ชอบขู่คุณแม่ว่า จะให้คุณพ่อแต่งงานใหม่ ถ้าคุณแม่ไม่สามารถ มีลูกชายได้สองคน คุณแม่จึงได้มีบุตรทั้งหมดหกคน เป็นหญิงสี่คนและเป็นชายสองคน อย่างที่คุณปู่ปรารถนา โดยมีตัวลูกเป็นบุตรชายคนเล็กสุด คุณแม่ต้องทำงานเกือบทุกอย่างทั้งงานบ้าน ทำอาหารเลี้ยงลูกและดูแลคนงาน เวลาตรุษศาสตร์ก็ต้องฆ่าสัตว์ เพื่อนำมาทำการเซ่นไหว้และก็นำมาทำอาหาร เงินเดือนของคุณพ่อนั้นคุณปู่ก็เป็นคนเก็บเกือบทั้งหมด คุณแม่จึงเจ็บช้ำน้ำใจเป็นอันมาก ต่อมาคุณแม่จึงเริ่ม แอบเก็บเงินจากการเย็บเสื้อโหล โดยไม่ให้คุณปู่รู้เรื่อง เมื่อสะสมเงินได้จำนวนหนึ่ง ก็ได้เช่าบ้านและเปิดกิจการเป็นของตนเอง โดยทำ โรงงานประตูหน้าต่างไม้ คุณแม่ก็เริ่มมีอำนาจในบ้านเพิ่มมากขึ้น จนไม่ต้องเกรงใจคุณปู่อีก จนคุณปู่ อยู่บ้านไม่ได้ แต่เมื่อคุณปู่ทานข้าวเช้าเสร็จก็ต้องออกไปอยู่นอกบ้านกับเพื่อนๆหรือญาติทุกวัน เพราะถ้าคุณปู่อยู่บ้านคุณแม่ก็จะหงุดหงิดและก็ด่าทุกคนไปทั่ว จนคุณปู่รู้ตัว ก็เลยต้องออกจากบ้านทุกวัน กว่าจะกลับบ้านได้ก็ต้องรอจนตอนเย็น ต่อมาคุณแม่เก็บเงินได้ก้อนหนึ่ง มาซื้อที่ดินและปลูกบ้าน คุณแม่รักบ้านหลังนี้มาก เมื่อย้ายมาอยู่บ้านหลังใหม่ คุณแม่ไม่ได้เตรียมห้องให้คุณปู่เลย คุณปู่จึงต้องนอนที่เก้าอี้ไม้ยาว กางมุ้งอยู่ข้างล่างคนเดียว เวลาคุณพ่อของลูกหรือพี่ๆเข้าไปคุยกับคุณปู่ ไปช่วยเหลือหุงหาอาหารให้ ก็จะโดนคุณแม่ด่าทออย่างแรงมาก บางครั้งถึงขั้นตัดแม่ลูกกันก็มี จนลูกๆทุกคนคิดว่า สงครามระหว่างคุณปู่กับคุณแม่ เมื่อไหร่จะจบลงเสียที ต่อมาคุณปู่ก็เริ่มไม่สบาย เจ็บบริเวณช่องท้อง คุณแม่ก็ไม่ให้คุณพ่อพาคุณปู่ไปรักษา คุณปู่เลยสายการกินยาตราตกเบ็ดแก้ปวดท้องเป็นประจำ หรือบางครั้งก็ต้องใช้เวลาที่คุณแม่ไปตลาด คุณพ่อถึงได้มาดูแลคุณปู่บ้าง มีอยู่คืนวันหนึ่ง คุณปู่ปวดท้องไม่สบายมาก จนทนไม่ไหว ขึ้นมาหาคุณพ่อที่ชั้นบน มาร้องขอให้คุณพ่อ พาไปหาหมอ คุณแม่แม่คุณพ่อออกมาจากห้อง แล้วก็ไล่คุณปู่ลงไป เนื่องจากคุณปู่ไม่สบายจึงเดินไม่ค่อยไหว คุณแม่จึงใช้ ไม้หน้าสามตีคุณปู่ ตกบันไดลงมา <laughs> เป็นเหตุให้คุณปู่ขาเจ็บ และไม่สบายมากขึ้น คุณแม่ไม่ให้คนในบ้านช่วยอะไรทั้งสิ้น แล้วก็ไล่คุณปู่ไปอยู่หลังบ้าน นอนตากยุง ต้องซักผ้าหาอาหาร หายากินเอง ทำเองทุกอย่าง คุณแม่ไม่ให้ใครเข้าไปยุ่งเด็ดขาด จนคุณปู่ทนไม่ได้ จะไปอยู่ที่อื่น คุณแม่ก็ไม่ให้คุณพ่อไปส่ง คุณพ่อเสียใจร้องไห้ แต่คุณพ่อรู้ว่าถ้าขัดใจแม่ก็ต้องเดือดร้อนถึงทุกๆคนแน่ เมื่อคุณปู่ออกไปอยู่กับญาติแถวโบเบ้ คุณพ่อก็ได้แอบไปเยี่ยมคุณปู่แบบเงียบๆโดยแม่คุณแม่รู้ ต่อมาคุณปู่อาการทรุดหนัก คุณพ่อก็ได้ไปเยี่ยมที่โรงพยาบาล และก็ดูใจเป็นครั้งสุดท้าย หลังจากคุณปู่เสียชีวิต คุณแม่ยังโกรธ และไม่ให้จัดงานศพคุณปู่ แต่คุณพ่อบอกว่าถ้าไม่ให้จัดงานศพก็จะหย่าขาดจากคุณแม่ คุณแม่เลยยอมทุกอย่าง คุณแม่เป็นคนที่ไม่ค่อยปฏิเสธการทำบุญ คุณแม่ได้ทำบุญกฐินที่วัดในจังหวัดสุพรรณบุรี โดยเป็นเจ้าภาพกฐินสามปีซ้อน แล้วก็ได้ทำบุญอื่นๆกับทางวัดนี้มาตลอด เช่น ทำบุญสร้างประตูหน้าต่าง สร้างโบสถ์กับทางวัด ถวายเทียนพรรษาเป็นประจำ รวมถึงเป็นเจ้าภาพตัดลูกนิมิตกับทางวัดนี้ด้วย คุณแม่ได้ร่วมบุญสร้างองค์พระธรรมกายประจำตัว และก็ได้มาวัดพระธรรมกายบ้างเป็นบางโอกาส เช่นได้จุดดวงมาฆประทีป มางานบุญกฐิน แต่คุณแม่มาร่วมงานเฉยๆไม่ชอบนั่งสมาธิ แล้วก็สวดมนต์ไม่เป็นเพราะอ่านหนังสือไม่ออก คุณแม่ได้รับการผ่าตัดหลายครั้งเช่นผ่าไส้ติ่ง ตัดมดลูกทิ้ง เนื่องจากเป็นเนื้องอก มีโรคประจำตัวหลายอย่างเช่นโรคเบาหวาน ตับแข็ง ซึ่งมีอาการตั้งแต่ยังสาว จนปี สองห้าสามแปด คุณแม่มีอาการชักหน้าเบี้ยวปากเบี้ยว จึงได้ไปพบแพทย์ เพราะว่าเป็นอาการเนื่องจากเส้นเลือดในสมองตีบ ก่อนเสียชีวิตคุณแม่ก็ได้หกล้มจนต้นขาหัก สองครั้ง แล้วก็ได้ทำการผ่าตัดฝังเหล็กดามกระดูกไว้ข้างใน ต่อมาคุณแม่มีอาการปวดท้องหนาวสั่นอย่างมาก คุณหมอก็วินิจฉัยว่า คุณแม่มีนิ่วในถุงน้ำดี และถุงน้ำดีก็บวมโต จึงต้องทำการผ่าตัด อาการของคุณแม่ทรุดลงเรื่อยๆจนสุดท้ายคุณหมอบอกว่าคุณแม่ไตวาย ขณะนั้นมีเลือดไหลในกระเพาะ คุณหมอได้ใช้วิธียิงบอลลูนเข้าที่ท้อง เพื่อกดรอยแตกของเส้นเลือด คุณแม่ทรมานมาก ต่อมาคุณหมอก็ได้ใช้ยาช่วยให้เลือดไหลช้า จนยาก็ไม่สามารถช่วยได้แล้ว ทางโรงพยาบาลก็ได้เรียกลูกทุกคนให้ไปดูใจคุณแม่ ลูกทุกคนเลยตัดสินใจถอนยา เพื่อให้คุณแม่ได้ไปอย่างสงบ ลูกๆก็ได้ช่วยกันทบทวนบุญให้คุณแม่ฟัง สวดอิติปิโส และช่วยกันนั่งสมาธิส่งให้คุณแม่จนท่านจากไปอย่างสงบ มีอายุรวมหกสิบหกปี ในระหว่างที่คุณแม่ได้อยู่ในห้อง ไอ ซี ยู ลูกๆก็ได้นิมนต์พระมาให้คุณแม่ถวายสังฆทาน ที่ห้อง ไอ ซี ยู ทุกๆวัน วันละสามรูป งานศพคุณแม่มีการสวดพระอภิธรรมทุกคืน แล้วก็ทำพิธีกงเต็กในวันสุดท้าย ลูกได้ช่วยกันติดรูปงานบุญต่างๆ ที่คุณแม่เคยร่วมทำมาไว้ตามจุดต่างๆ ในบ้านที่คุณแม่ชอบอยู่ หลังจากที่คุณแม่เสียชีวิตแล้ว คุณพ่อก็ได้จัดเก็บตู้เสื้อผ้าคุณแม่ แล้วก็ได้พบตุ๊กตาเทียนสองตัว ยาวประมาณสามนิ้ว มีกระดาษสีชมพูเขียนภาษาจีนแปะติดไว้ โดยการลงเทียนทั้งสองตัว แล้วก็มีการผูกมัดติดกันด้วยสายสิญจน์อย่างแน่นหนา ลูกก็ได้ทำตามหลักวิชาครูไม่ใหญ่ โดยให้พี่สาวไปถวายสังฆทาน แล้วก็นำตุ๊กตาไปขุดดินฝังไว้หลังบ้านพี่สาว โดยอุทิศส่วนบุญกุศลไปให้ แล้วก็ได้บอกกล่าวให้สิ่งที่อยู่ในตัวตุ๊กตากลับไปอยู่กับเจ้าของวิชา เราไม่ได้ลบหลู่ แล้วก็อย่าได้ผูกเวรกัน โดยเฉพาะกับคุณแม่ เพราะลูกไม่รู้ว่าของนี้มีที่มาที่ไปอย่างไร หลานชายของลูก เป็นลูกพี่สาว เขาเป็นเด็กแฝด มีแฝดพี่อีกหนึ่งคน แต่แฝดพี่ตายตั้งแต่อยู่ในท้องตอนอายุประมาณสามเดือน หมอพยายามช่วยชีวิตแฝดน้องไว้อย่างเต็มที่ หลานลูกจึงได้เกิดมา แต่ก็มีอาการผิดปกติคือ ควบคุมกล้ามเนื้อไม่ได้ และก็สมองเติบโตช้า ซึ่งคุณหมอบอกว่าเป็นโรคเกี่ยวกับระบบผิดปกติทางสมอง หลานลูกเคยไปรักษากับหมอนวดแผนโบราณท่านหนึ่งที่จังหวัดชลบุรี เมื่อประมาณกลางปีสองห้าสี่เจ็ด เมื่อหมอรู้ว่าหลานของลูกมีแฝดพี่ที่เสียชีวิตแล้ว ก็คิดว่าจะทำพิธีสู่ขวัญ เพื่อให้ดวงวิญญาณของแฝดพี่ ไม่ต้องมาข้องเกี่ยวกับแฝดน้องอีก พอตกดึกคืนนั้น หมอก็ได้เห็นวิญญาณแฝดพี่มาหา <laughs> หมอจึงไม่ขอทำพิธีสู่ขวัญให้ อธิบายของหลานชายของลูก คนในบ้านก็รู้สึกเหมือนว่ามีใครมาคอยดูเขาอยู่ <laughs> หรือบางทีก็เห็นเหมือนคนมานั่งในห้องแล้วก็หายไป คำถาม กรรมอะไรทำให้คุณปู่ต้องมีชีวิตที่ลำบากขาดคนดูแล คุณปู่กับคุณแม่ทำกรรมอะไรกันมาจึงไม่ถูกกันอย่างมาก ตอนนี้คุณปู่ไปอยู่ที่ไหนครับ พวกเราพี่น้อง ได้สร้างองค์พระธรรมกายประจำตัวให้คุณปู่ หลังจากที่ท่านเสียชีวิตไปนานแล้วท่านจะได้รับบุญนี้ไหมครับ คุณพ่อและคุณแม่มีความเชื่อว่าการที่ท่านมีฐานะขึ้นมาได้เกิดจากการทำกฐินสามปีซ้อน ที่วัดจังหวัดสุพรรณบุรีจริงไหมครับ หรือว่าเป็นเพราะบุญอะไรครับ คุณแม่ทำวิบากกรรมอะไรมาถึงได้รับการผ่าตัดบ่อย ผ่าตัดไส้ติ่งผ่ามดลูกผ่าดามเหล็กที่ขา ผ่านิ่วในถุงน้ำดีและก็มีโรคประจำตัวมาก อายุสั้น ลูกทุกคนช่วยคุณแม่จนสุดความสามารถแล้ว แต่ก็ต้องปล่อยคุณแม่ไปโดยการให้คุณหมอถอนยา จะบาปหรือไม่ครับ ตอนเสียชีวิตคุณแม่มีคตินิมิตอย่างไรบ้างครับ ตอนนี้คุณแม่ไปไหนครับ และในช่วงเจ็ดวันคุณแม่ได้กลับบ้าน และได้มาดูรูปที่ติดไว้บ้างหรือไม่ครับ แล้วคุณแม่มีอะไรฝากบอกลูกๆกับคุณพ่อบ้างไหมครับ บุญในการถวายสังฆทานช่วงสุดท้ายในห้อง ไอ ซี ยู ทุกวัน ช่วยคุณแม่ได้ไหมครับ การที่ลูกชายทั้งสองคนได้บวช จะช่วยให้คุณแม่พ้นจากอบายหรือไม่ครับ และบุญจากการบวชส่งผลต่อคุณแม่อย่างไรบ้างครับ ตุ๊กตาที่เจอในห้องนอนเป็นของคุณแม่หรือเปล่าครับ แล้วทำเพื่ออะไรครับ การที่คุณพ่อยอมแม่ทุกอย่างจนแทบไม่ได้ดูแลคุณปู่ เป็นเพราะตุ๊กตานี้หรือเปล่าครับ การนำตุ๊กตาไปฝังดินถูกต้องหรือไม่ครับ ต้องทำอะไรเพิ่มเติมอีกหรือเปล่าครับ ตอนนี้ยังส่งผลอะไรกับครอบครัวหรือไม่ครับ ถ้ามีใครไปเหยียบย่ำโดนที่หลุมฝัง จะมีผลอะไรหรือไม่ครับ หลังจากลูกทำกรรมอะไรมาจึงเป็นโรคเกี่ยวกับระบบผิดปกติทางสมอง และแฝดพี่ชายที่เสียชีวิตไปแล้วตอนอยู่ในท้องได้สามเดือน ตอนนี้อยู่ที่ไหน ทำกรรมอะไรร่วมกับหลานชายของลูกจึงมาเกิดร่วมกัน แล้วเขายังตามดูแลหลานชายของลูกอยู่หรือเปล่าครับ หลานชายของลูกเกิดมาก่อน เขามาจากไหนครับ และเขาเคยสร้างบารมีมากับหมู่คณะหรือไม่ครับ เขาจะมีโอกาสหายจากโรคที่เป็นอยู่ไหมครับ ตัวลูกชื่นชอบการทำบุญโดยมักจะพยายามทำบุญเต็มกำลัง แต่ทรัพย์ที่ลูกมีอยู่น้อย ลูกควรทำบุญพิเศษอะไรที่จะช่วยส่งผลให้ลูกมีทรัพย์ไว้ทำบุญได้ ดังใจนึกครับ ลูกและภรรยาและลูกชายลูกสาวทั้งสองคน สร้างบารมีกับหมู่คณะมาอย่างไรครับ หลับตาฝันเป็นตุเป็นตะตื่นขึ้นมา แล้วก็นำมาเล่าให้ฟังเป็นนิยายปรัมปรากันนะจ๊ะ คุณปู่ต้องมีชีวิตลำบากขาดคนดูแล เพราะไม่มีบุญเลี้ยงดูบิดามารดามาในอดีต คุณปู่ไม่ถูกกับคุณแม่ เพราะกรรมในอดีตและปัจจุบัน กรรมในอดีตแม่เคยเป็นลูกสะใภ้ของคุณปู่เหมือนในชาตินี้ ในชาตินั้นคุณแม่ถูกคุณปู่ทำเหมือนในชาตินี้จึงผูกเวรไว้ว่า จะทำคืนบ้าง แต่นั้นเมื่อมาเจอกันในชาตินี้ และในช่วงแรกของชีวิตครอบครัว คุณปู่ก็ทำกับแม่เหมือนชาติก่อนอีก จึงทำให้คุณแม่โกรธมากและได้พยายามทำทุกวิถีทางให้สมกับความโกรธ คุณปู่ตายใหม่ก็ไปเป็นผีตีนโลงตีนศาลมีความลำบากมาก จนต่อมาก็ได้รับบุญที่สร้างของพระธรรมกายประจำตัว จึงทำให้ท่านเป็นภูมิเทวาที่มีระดับดีขึ้นไม่ลำบากเหมือนเก่า คุณพ่อคุณแม่เชื่อว่าที่ท่านมีฐานะดีขึ้น เพราะทอดกฐินสามปีซ้อนที่วัดจังหวัดสุพรรณบุรีนั้น ก็มีส่วนถูกบ้าง แต่ในแง่กฎแห่งกรรมนั้น ท่านมีทั้งทานบารมีในอดีตและปัจจุบันมารวมกันกอบกับความขยันหมั่นเพียรในปัจจุบันด้วยจ้า คุณแม่มีกรรมฆ่าสัตว์ทำอาหาร ทั้งในอดีตและปัจจุบันมาส่งผล จึงทำให้ผ่าตัดบ่อยเช่นผ่าตัดไส้ติ่ง ผ่าดามเหล็กที่ขามีโรคประจำตัวมากแล้วก็อายุสั้น ส่วนที่ผ่าตัดมดลูกเพราะกรรมกาเมเจ้าชู้ ผ่าตัดนิ่วในถุงน้ำดีเพราะกรรมมักโกรธและไม่ค่อยยอมให้อภัย โมโหร้าย คุณแม่หมดอายุขัยแล้วอีกทั้งร่างกายก็ไม่ไหวแล้ว รู้ใจคุณหมอท่านถอนยาหรือไม่ถอนก็ต้องตาย ดังนั้นไม่ได้เป็นบาปกรรมอะไรสำหรับลูกจ้า อีกทั้งลูกก็พยายามช่วยคุณแม่จนสุดความสามารถ แต่ความกตัญญูกตเวที ให้ลูกนึกถึงบุญนี้ ก็จะทำให้ลูกมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง คุณแม่ก่อนตายมีคตินิมิตใสไม่มาก ตายแบบหลับแล้วตื่นไปเกิดเป็นยักษินีระดับกลางมีวิมานทองขนาดปานกลาง ของชั้นจตุมหาราชิกา ด้วยบุญที่ทำเองในพระพุทธศาสนา และบุญที่ลูกให้ทำและช่วงสุดท้ายได้ถวายสังฆทานด้วย ท่านไม่ได้มาที่บ้านเลย ตอนนี้ท่านรู้และเข้าใจตัวเองแล้วว่าที่ท่านมาอยู่ตรงนี้ เพราะทำบุญด้วยใจที่ไม่ค่อยใสและก็มีอารมณ์มักโกรธ ได้ฝากความระลึกนึกถึงทุกคนที่อุทิศบุญไปให้ และฝากขออภัยพ่อว่า อย่าโกรธเขาเลยในเรื่องราวของชีวิตที่ผ่านมา ให้พ่อให้อภัยด้วย บุญทั้งบุญทั้งทานอาถวายสังฆทานทุกวันในช่วงสุดท้าย บุญบวชลูกทั้งสองคนได้ช่วยกันแม่ไปสู่สุคติ โลกสวรรค์ดังกล่าว ตุ๊กตาที่เจอในห้องนอนเป็นของคุณแม่ท่านทำเสน่ห์ด้วยไสยเวท เพื่อผูกใจคุณพ่อยอมทำตามท่านทุกอย่าง แม้กระทั่งไม่ได้ดูแลคุณปู่ ที่ทำได้อย่างนี้เพราะเป็นกรรมเก่าของพ่อ ที่เคยใช้ไสยเวทนี้ทำเสน่ห์มาก่อน ก่อกับเป็นกรรมเก่าในอดีตของคุณปู่ที่ผูกกันไว้กับแม่ด้วย แต่ก็เป็นกรรมใหม่ของคุณแม่ที่จะต้องผูกเวรกันต่อไปจ้า การนำตุ๊กตาไปฝังดินไว้เป็นการทำถูกต้องถูกหลักวิชาแล้วจะไม่มีผลเสียครอบครัวหรือใครที่ผ่านไปเหยียบย่ำเข้า โดยไม่เจตนา อีกทั้งไสยเวทนั้นก็หมดอายุการใช้งานหรือเสื่อมไปแล้ว ที่ผ่านมาใช้ได้กับคนที่มีกรรมเวรผูกกันมาเท่านั้น หลานช้างลูกมีเศษกรรมสุรา โดยในอดีตฝาแฝดทั้งคู่นั้นเป็นเพื่อนรักกัน มักจะกอดคอกันเมา ได้สาบานเป็นพี่น้องกัน มาจากที่เดียวกันแหละ ส่วนแฝด ผู้พี่ตายไป เพราะชาติในอดีตเคยไปทำให้เขาท้องและให้เขาทำแท้ง วิบากกรรมที่ตามมาส่งผลจึงต้องตายตั้งแต่อายุสามเดือนในท้อง ตายแล้วก็มีความผูกพันกับแฝดผู้น้อง เพราะสาบานว่าจะเป็นพี่น้องกัน ไม่ทอดทิ้งกัน ให้แก้ไขโดยทำบุญใหญ่อุทิศให้จะได้ไปเกิดใหม่และไม่ต้องมาดูแลแฝดผู้น้อง ก็ดูแลแต่ก็ก็ไม่ได้ช่วยอะไรเท่าไหร่ มันดูแล หลานชายพลัดจากหมู่คณะมานาน เวียนว่ายแต่เกิดไปตามกรรมจนชาตินี้ได้มาเจอหมู่คณะ โดยชวนเขาสร้างบุญกับหมู่คณะ ให้ชวนเขาสร้างบุญกับหมู่คณะให้มากๆจะได้พ้นจากวิบากกรรม แต่ชาตินี้คงจะไม่หายจ้า ลูกก็ต้องทำบุญทุกบุญทั้งทานศีลภาวนาสม่ำเสมอ และปัจจุบันให้ขยันหมั่นเพียรเป็นต้นเมื่อบุญส่งผลสภาพชีวิตก็จะดีขึ้น ลูกและภรรยาพร้อมบุตรชายหญิงเป็นกองเสบียงของหมู่คณะมาแบบตามอารมณ์บ้าง เต็มกำลังบ้างดังนั้นในชาตินี้บุญยังส่งผลให้ บางครั้งก็ทำได้ตามปรารถนาบางครั้งก็ไม่ได้ ให้ตั้งใจสั่งสมบุญให้ดี และอธิษฐานจิตตามติดไปดุสิตบุรีวงบุญพิเศษเขตบรมโพธิสัตว์จ้า
สาธุ